วิดีโอนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวนะคะ พลังงานของคนที่ดูนิ่ง ช่างคิดพิจารณานะคะ บางคนเนี่ยนะ ดูมีประสบการณ์น้อย หรือดู ดูเด็กอะค่ะ แต่คุณมีวุฒิภาวะมีความเงียบนิ่งนะคะ ความเงียบนิ่งแล้วก็เป็นลักษณะของความเงียบที่ไม่ได้เงียบเปล่าๆ แต่เงียบแบบดูมีจุดมุ่งหมาย ดูมีทิศทางนะคะ มีทิศทางแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเห็นถึงพลังงานของคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจความอบอ้อมอารีนะคะ ความเป็นคนที่เหมือนมีความรักอะติดตัวอยู่เสมอ ความรักความเมตตานะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม การเดินทางของคุณเนี่ยนะ นำพาสิ่งที่เป็นความอ่อนโยน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ เพราะนั้นต่อให้คุณเนี่ยนะคะ ดูเหมือนบางครั้งเนี่ย คุณ คุณอาจจะนิ่งหรือมีจังหวะหรือบางช่วงที่คุณดูไม่ได้แคร์ผู้คนมากนักอะค่ะนะคะ คุณดูไม่ได้แคร์มากนักเนาะ หรือคุณเป็นลักษณะที่ไม่ได้ตามคนนะคะ ไม่ได้ตามว่าเธอจะต้องอยู่กับฉัน เธอจะไปไหน แต่เป็นพลังงานของคนที่แล้วแต่ใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะไปก็ไป เพราะคุณมีหน้าที่มีภาระที่ต้องจัดการรับมือเยอะแยะมากมายนะคะ แต่คุณก็มองนะ คุณมองดูหรือว่าคุณสังเกตว่า อ๋อ เขาไปไหนหรอ เขามีทิศทางแบบไหนหรอ นะคะ เพียงแต่เหมือนให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสผู้คนเหล่านั้นนะคะ ในการที่เขาจะเลือกเดินเนาะ ตามเส้นทางหรือตามสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะชื่นชอบ หรือมันเป็นเส้นทางของเขาอะนะคะ แต่ทีเนี้ยพลังงานยังไงซะ คุณก็ดูเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความสุขความเมตตาอยู่ดีนะคะ คุณอยู่เฉยๆ คุณอยู่ในจุดของคุณ คุณดูเป็นคนที่น่าจะมีมุมของตัวเอง เป็นมุมที่ดูมีความสุข เหมือนคนที่สร้างความสุขให้กับตัวเองได้เสมอนะคะ อาจจะมีใบหน้ายิ้มแย้มหรือใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอะค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งที่เหมือนเป็นพลังบวกอะ พลังบวก คุณอาจจะมองเห็นแต่โอกาสอะ หรือคุณอาจจะมีงานอดิเรกที่ตัวเองชอบสะสม สะสมสิ่งที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความชื่นชอบอย่างมากนะคะ พลังงานของคนที่มีไฟแรงสูง คุณเนี่ยเหมือนชอบเดินทาง หรือเป็นพลังงานที่ดูเหมือน active อยู่เสมอ active อยู่ในมุมของตัวเอง การงานโดดเด่น ตั้งใจทำงาน เป็นคนที่ทำอะไรก็น่าจะคล่องแคล่วและว่องไว คือดูมีไฟ ดูเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีความกระฉับกระเฉงอะค่ะ ในการขับเคลื่อนเนาะ ไม่ว่างานนั้นนะคะ จะอยู่ใน เอ่อ งานประจำหรืองานเสริมอะไรก็ตาม แต่คุณจะดูกระฉับกระเฉงเสมอนะคะ พลังงานเนี่ยถ้าโสดนะ ก็โสดแบบมีความสุขอะ โสดแบบก็อยู่ได้เนาะนะคะ อยู่ได้แล้วก็ทำอะไรของคุณไป นะคะ พลังงานเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์เนาะ โดยไม่รู้ตัว passion แรงบันดาลใจ คือดูเป็นคนที่ มีแรงขับเคลื่อนจริงๆ คุณดูมีความหวังมีเป้าหมายอะค่ะ นะคะ มีความหวังมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจ คือเหมือนคนที่รู้ว่าทำอะไรอยู่ทำเพื่ออะไร แล้วก็ทำต่อไปอย่างมีความหวัง นะคะ อาจจะชอบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณสามารถอยู่ในจุดอยู่ในมุมของคุณได้อย่างมีความสุข รู้คุณค่าตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วมองว่าคุณจะยิ่งทำสิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองไปเรื่อยๆ คุณค่าที่ว่าเนี่ยก็แล้วแต่เลยอาจจะเป็นทักษะใหม่ๆที่คุณพัฒนาให้ตัวเองเก่งขึ้นนะ สิ่งที่มีอยู่แล้วก็ดีขึ้น หรือสิ่งที่ไม่มีอยู่คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีสิ่งนั้นเพื่อความก้าวหน้า เพื่อชีวิตที่ดีกว่า หรือเพื่อ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ไปสู่สิ่งใหม่หรือเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่นะคะ เพราะนั้นเห็นถึงคนที่ คุณ คุณมี นอกจากแรงบันดาลใจเนาะ แน่นอนว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดนะคะว่าคุณจะพาตัวเองไปอยู่จุดไหน นะคะ และพลังงานของการปลีกตัว คุณปลีกตัว คุณมีเอกลักษณ์โดดเด่น การปลีกตัวของคุณน่ะ มันนอกจากปลีกตัวไปอยู่เงียบๆแล้วเนี่ย ยังรวมไปถึงการอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่คุณอาจจะดูโดดเด่นหรือว่าดูโดดเดี่ยว นะคะ คุณอาจจะมีการแต่งเนื้อแต่งตัวที่แตกต่าง บุคลิกลักษณะการวางตัวการพูดจา นะคะ ที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือค่อนข้างจะชัดเจนในตัวเองอะว่า คุณต้องการอะไร นะคะ คือเหมือนคนที่เลือกตัวเอง นะคะ คนที่สามารถที่จะ ไปตามเส้นทางของตัวเองได้ นะคะ พลังงานที่ ดูมีความสุขจริงๆนะปฏิเสธไม่ได้เลย ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจออะไรก็ตามนะแต่มีพลังงานของคนที่จะสร้างความสุขได้เสมอค่ะให้กับตัวเอง นะคะแม้เพียงเล็กน้อยอ่ะแม้แม้เพียงการใช้เวลาอยู่ในบ้านคุณก็สนุกเพลิดเพลินไปกับสัตว์เลี้ยงนะคะกับสิ่งที่คุณมีอยู่นะคะบางคนเนี่ยนะคะคุณอาจจะแบบ ดูเหมือนฟุ่มเฟือยหรือว่าดูเหมือนคนที่มีชีวิตที่ดีนะคะบางคนเนาะคุณก็อาจจะแบบใช้จ่ายไปกับสิ่งที่จะเหมือนทำให้คุณรู้สึกสุขสบายนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนตกเป็นเหยื่อได้ด้วยนะ นะคะไม่ว่าการตกเป็นเหยื่อนั้นน่ะอาจจะเกิดจากคำพูดการแสดงออกการกระทำสิ่งที่คุณเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดอะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นพลังงานของการอยู่ในจุด ที่ไม่ง่ายเลยนะคะไม่ง่ายเลยแต่มองว่า คุณน่ะก็น่าที่จะแบบมีภูมิต้านทานพอสมควรนะคะหรือหรือคุณสามารถอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้อะโดยที่ คือคุณจะพยายามเหมือนมีพลังงานที่เป็นบวกนะหรือด้วยความที่รักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยแหละนะเพราะนั้นต่อให้สิ่งที่คุณเจอมันอาจจะแบบ เป็นการทำร้ายคุณเอารัดเอาเปรียบหรือทำให้คุณรู้สึกถูกด้อยค่าหรือสูญเสียบางอย่างหรือถูกเอาประโยชน์บางอย่างไปอ่ะจากคุณ มองว่าคุณก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยังคงมีความโดดเด่นปลีกตัวนะคะแล้วก็มี passion หรือว่าแรงบันดาลใจในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองอะค่ะหรือเปลี่ยนชีวิตตัวเองอยู่ดีเพราะนั้นมองว่าคุณก็จะทำในส่วนของคุณน่ะให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดนะคะส่วน การถูกเอารัดเอาเปรียบเสียเปรียบหรือว่าตกเป็นเหยื่อใครก็ตามอ่ะ คุณก็รับรู้ในส่วนนั้นแล้วมองว่าคุณก็สามารถที่จะแบบ อยู่กับมันได้หรือเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อะนะคะ